เต๋าทีวีพูลเคลื่อนไหวถึงตงตงค่ะสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกร ซึ่งหลังจากมีกระแสเลิกกันนั้นพ่อของสาวเบสรักวนี ก็ได้เผยพฤติกรรมของหนุ่มตงตงจนมีดราม่าครั้งใหญ่ แล้วสาวเบสก็ยืนยันว่าได้เลิกกันแล้วเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะท่ามกลางหลายคนต่างรอใจอย่างจดจ่อว่าเมื่อไรฝ่ายชายจะออกมาพูดบ้าง ซึ่งล่าสุดทาง Big Bear Channel ทางด้านเต๋าทีวีพูลได้เผยในรายการว่าตงตงไม่ออกมาพูดหรอก เขาไม่พูดช่องไม่ให้พูด ห้ามมาตั้งนานแล้ว ไม่ให้พูด ไม่ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ค่ะ ห้ามถามถึงเรื่องนี้ให้เงียบ แต่ก็ดูต่อไปดูอนาคตต่อไปของคู่นี้ สักวันหนึ่งตงตงก็คงออกมาพูดเองแหละ เงียบไปตลอดไม่ได้หรอก เก็บสิ่งดีๆ ไว้เรื่องราวดีๆ ไว้นะลูก จำวันแรกที่รักกัน จำสิ่งดีๆ ที่ให้กันและกัน แล้วเราจะมีความสุขค่ะ